มีเสียงเพลงนะ ปิดระบบไม่ทำงานแล้ว เนี่ยเรามาอยู่ใน map obby กันอีกแล้วนะครับผม map กระโดดนะ แต่เราคือน้ำแข็งนะก้อนน้ำแข็ง นะฮะโดดไปแล้วลื่นไปฮะใช่ไงโอเคเราไปดูกัน อันนี้คืออะไร อ๋อ checkpoint ที่หนึ่งโอเคไปเลย จะไม่ยากแค่ไหนกันเชียว ก้อนน้ำแข็งเราดูน่าเศร้ามากเลย ไป ถึงพื้นจะไม่ลื่นแต่ตัวเราลื่นนะ <laughs> ง่ายบอกเลย ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ความลื่นจะทำให้เราง่ายขึ้น เออเอาตกเฉยเลยบ้า เอา เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออควบคุมทิศทางไม่ค่อยอยู่ อ่ะ โอ้ โอ้ my god เออ นั่นแหละ เอ้ยมันไม่ได้โดนนะ เห็นเห็นอยู่เมื่อกี้ไม่ได้โดนเลย เอ้ย โอ้ โอเค เฮ้ยเลื่อนเร็วซะด้วย เออ เออเป็นไงล่ะโธ่แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ไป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  เออ เอ้ย โอ้โห มัน double jump แล้วมันกระเด้งอ่ะ เห็นปะ มันกระเด้งอ่ะ มัน double jump แล้วมันกระเด้งอ่ะทำไงอ่ะ ไม่เห็นปะ มันกระเด้งไปอีกทางหนึ่งเลยอ่ะ เราก็ห้าม double jump เอ้ยแต่ double jump ก็มีประโยชน์ เออ เออ เห็นปะมันมันมันกระเด้งมันชอบกระเด้ง เห็นปะ double ไม่ได้กด double เลยนะ ขึ้นมาขึ้นมา เออนี่แหละไปต่อเลย เออ นี่แหละ นี่แหละ เออต้องงี้ดิ เฮ้ยเฮ้ย เออ ไปต่อ เออมันต้องอย่างนี้ เออ เฮ้ย เห็นปะมันกระเด้งไปหา เฮ้ยอีกอันเดียวเอง ไปเช็คพอปะเอาได้เฉย เออ นี่แหละ เออ โอ้ my god ตรงนี้มันยากน้ำแข็งมันโดดยากมันไม่ได้โดดง่าย เออ ขึ้นบนได้ก็ไม่บอก บอกเลยคนทำแบบผิดแล้ว คนทำ โอ้ยจะพุ่งไปหาทำไมแล้วเนี่ยเออ เออเฮ้ย ต้องเออ เออมันต้องมุมมองนี้ เราไม่ต้องหยุดเราไปเลย ไม่ต้องหยุด ไปอย่างเดียวนั่นแหละ เออ มันพุ่งหายตัวเนี้ย เวลาโดดจำสองก็ครั้งสักตุ๊ยสองครั้ง เออเนี่ย เออโดนเป็น เออเอายังจะโดนอีก โอเค เอา เอาอันนี้ง่ายเฉย เอา อยู่ก็ง่าย เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวยากอะไรวะเนี่ย ดู เห็นว่ามันพุ่งหาเนี่ยพอกดจำแล้ว เฮ้ยไปเลย ไปเลยไปเลย อยู่ๆก็ง่ายเฉยเลย เออจะยากก็ยากอยู่ๆก็ง่ายเออ อะไรล่ะเนี่ย เออเออนี่แหละ เออ ต้องงี้สิ เออ เออเนี่ย ไปเลยอ่ะ เนี่ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออถึงจะมัน เอ้ยเออ สวย เออ จะออกนอกทางทำไมล่ะ สวยงาม เฮ้ย ไม่ต้องเสนอกราวิตี้ให้ผม แค่นี้ไม่ต้องใช้กราวิตี้หรอก เออ เหลือประมาณห้าด่าน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จุ๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บแทรกตัวนั่นน่ะด่านสุดท้าย เรียบร้อย ในที่สุด Congrats on beating warning ฮะ มีโวต่อไปอีกเหรอ โอ้ มีโวสองเลยฮะ โอเคไว้คราวหน้าแล้วกัน ใช้เวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาที โอเค คลิปนี้นะ เอาเราไว้เท่านี้กันดีกว่านะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วเจอกัน เจอกัน เจอกัน โวสอง ไปละ